สวัสดีเพื่อนๆชาว zone4 ทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับใครที่ติดปัญหาที่ว่า กดตั้งค่าหน้าจออะไรไม่ได้เงี้ยมันขึ้นแค่ เนี้ย มันมีวิธีแก้อยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปทำ ก่อนอื่นออกจากเกมก่อนนะครับ แล้วก็ไป โฟลเดอร์ของเกม เนี่ยไปเข้าตัวไฟล์ตรงนี้ครับ กดเข้าไปนี่มันจะมี ให้แก้อยู่ครับ เราต้องไปดูขนาดหน้าจอของเครื่อง เราก่อนว่า มันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อย่างเครื่องนี้ได้มากสุดก็แค่นี้นะ 1360 x 768 แล้วเข้าไปแก้เลยตรงนี้ 1360 ข้างล่างก็ 768 โอเค ถ้าได้อย่างนี้แล้วก็ ออกเลยครับ แล้วก็เซฟ ทีนี้ก็เข้าเกมใหม่อีกทีหนึ่ง <coughs> รอแป๊บ นี่ครับ <coughs> อันนี้ก็คอมเก่านะ คอม สำนักงาน แล้วทีมาดูปึ๊บ นี่อ่ะ ของเครื่องนี้มันมีแค่นี้นะ ถ้าของเพื่อนๆมีเยอะกว่านี้ก็ สามารถลองไปปรับตั้งค่าดูอะไรยังไง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ